สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะทับทิมจะมานำเสนอ ห้า ร้านดรอปชิปที่ทับทิมรู้สึกว่า สวยแล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างได้นะคะ เพราะหลายๆคนถามมาว่ามีร้านดรอปชิปตัวอย่างไหมอยากจะเอามาเป็นไอเดียอะไรเงี้ยก็ วันนี้ก็จะเอามาแนะนำนะคะ ห้า ร้านคือแนะนำว่าเอาไปเป็นไอเดียเนาะว่าเขาทำร้านยังไงให้มันดูสวยดูดีดูเป็นแบรนด์ของเขาเองหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือเขามีไอเดียที่จะหยิบสินค้าตัวไหนมาขายยังไงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าร้านที่ทับทิมหยิบมาแนะนำเนี่ยทับทิมไม่รู้ยอดขายเขาหรอกนะว่าเขาขายดีหรือเปล่านะคะ แค่ร้านเขาสวยเท่านั้นเองก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างในการตกแต่งร้านเนาะ ทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาทำการตลาดยังไงนะคะ เขาทำ Facebook หรือเปล่า เขาทำ Instagram หรือเปล่า หรือเขาทำ Google หรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบเรื่องยอดขายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าทีนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่ละร้านเนี่ยที่หน้าตาหลักๆมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นที่ธีมนะคะ ธีมไม่เหมือนกัน หน้าตาร้านก็จะต่างกัน แต่ว่าถ้าใครที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ ควรซื้อธีมดีไหมนะคะ ก็คือก็ลองดูงบในกระเป๋าตัวเองนะคะ ว่าถ้าเรามีงบพอที่จะซื้อธีม แล้วก็ทำอย่างอื่นไปได้ด้วย ทำโฆษณามีงบสำหรับทำโน่นทำนี่ด้วยอย่างเงี้ย การซื้อธีมก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่จะทำให้หน้าร้านเราดูดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้นอกจากธีมแล้วเนี่ย เรื่องรูปภาพก็สำคัญเนาะ เรื่องรูปภาพที่จะเอามาตกแต่งร้านเนี่ย ควรจะเป็นรูปที่มีคุณภาพสูง มีความละเอียดสูงนะคะ มันก็จะทำให้ร้านเราดูดีมากขึ้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ห้า ร้านตัวอย่างที่ทีมหยิบยกมาเนี่ย ดูดีดูเป็นแบรนด์ แล้วก็ดูไม่เหมือน dropship ยังไงบ้างนะคะ
มาดูร้านแรกกันนะคะ ร้านแรกชื่อว่าคีบลีนะคะ ทับทิมชอบโลโก้มากๆ <laughs> ดูดีน่ารักเนาะ ง่ายๆเลยเห็นไหม มีแค่ชื่อแบรนด์ใช่ไหม แล้วก็ตัว K กลับด้าน แล้วก็ตัว B ที่มีเหมือนรูกุญแจอยู่ข้างใน เพราะว่ามันเป็นคำว่า key ถูกปะ เนี่ยดูความ create นะ แบบเรียบๆง่ายๆแต่ดูหรูถูกไหม ทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมของร้านก่อน ดู header สวยๆ Summer Fun Kibli นะคะ ไม่ต้องข้อความอะไรเยอะมาก มีแค่นี้เลยเห็นไหม Summer Fun ถามว่าแปลว่าอะไร เกี่ยวอะไรกันไหมอะไรอย่างนี้ก็ ก็ใส่ไป <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบข้อความเล็กๆเกี่ยวกับร้านเนาะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นรูปภาพแบบ all for him นะคะ be the man you want to be เห็นปะ เป็นโค้ดเป็นข้อความแบบเป็นคำคมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ แล้วก็แบบ for men คลิกไปก็จะเป็นคอลเลกชันที่เกี่ยวกับผู้ชายอะนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเป็นสิ่งของ น่าจะเป็นคอลเลกชันที่เกี่ยวกับผู้ชายหรือเปล่า หรือไม่ก็คอลเลกชันเกี่ยวกับ summer อะไรเงี้ย All She Wants นะคะก็คอลเลกชันเกี่ยวกับผู้หญิงเห็นไหม Feel like a woman คือข้อความก็ธรรมดามากเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงเนาะเลื่อนลงมา เห็นไหมว่ารูปเขาสวยเขาแบ่งร้านเป็นสัดส่วนได้ดีมาก New Galactic Jewel นะคะ A collection of jewel that is out of this world ก็เป็นคอลเลกชันของ jewelry เนาะเครื่องประดับนะคะ ที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับ Galaxy เกี่ยวกับดวงดาวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเขาอยากจะขายแค่เนี้ย อยากจะขายที่เกี่ยวกับ Galaxy ดูแบบดูมีอะไรดูมีกิมมิกอะค่ะ เห็นปะ มันจะประมาณนี้ ข้างล่างก็เฉยๆไม่มีอะไรนะคะ ปกติ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมว่าร้านเขาแบบแบ่งสัดส่วนหน้าโฮมเพจได้ดูดีมาก ร้านนี้ทิมว่าโอเคเลยนะ ที่สำคัญนะคะ อ่ะ เห็นไหมว่าสินค้าเขาทุกอันน่ะ รูปแรกนะจะมีโลโก้ของร้านอยู่ โลโก้ของชื่อร้านเราเองอยู่ มันทำให้สินค้าเนี่ยดูเป็นแบรนด์ ดูเป็นแบบ ดูเป็นของเรามากขึ้นนั่นเอง และถามว่าสินค้าพวกนี้ dropship หรือเปล่า dropship ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นะคะเป็น denim jacket เนาะ เนี่ยเขาก็ทำ description ไว้ประมาณนี้เท่านั้นเอง ก็ไม่มีอะไร ก็จะเห็นว่ารูปภาพเขาก็ไม่เยอะนะคะ อย่างเงี้ย รูปแรกก็จะมีโลโก้ติดอยู่ เห็นไหม โลโก้ โลโก้อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เนี่ยปะ แล้วมันก็รูปเดียวกันกับรูปเนี้ย แค่เอารูปเนี้ยมาเติมโลโก้เขา แล้วก็เอามาวางไว้รูปแรก ให้มันดูแบบในหน้าโฮมเพจดูแบบเป็นของเราอะค่ะ แค่นั้นเลยเนาะ แล้วด้านล่างก็มี รีวิวเรียบร้อยนะคะ อ่ะ อย่างเงี้ย ด้านบนสุด เมนูด้านบนสุดนะ เขาก็จะมีแค่สินค้า คอลเลกชันสินค้าเท่านั้น อย่างอันเนี้ย for men for women แล้วก็ seasonal gift นะคะ galactic jewels นะคะ ลองดูอ่ะ seasonal gift มีอะไรบ้าง สำหรับ seasonal gift นะคะ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบข้อความเล็กๆ ตรงนี้ใส่เหมือนเป็น description ไว้ gift for the most wonderful time of the year อะไรเงี้ย เป็นของขวัญแล้วแต่เทศกาลนะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้เห็นไหม แล้วเขาก็จะมี ชื่อร้านเขาติดอยู่ทุกอันเลย มันดูดีถูกปะ เหมือนแบบเป็นร้านเป็นสินค้าของเราเองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูสินค้าสำหรับผู้หญิงซิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีหลากหลาย มีเสื้อผ้าด้วยไหม เขาขายเสื้อผ้าด้วย ขายเครื่องประดับด้วย เครื่องสำอางก็มีนะคะ ก็หลากหลาย ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับร้านแรกคีบรีเนาะ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือหน้าหน้าโฮมเพจของเขาเนี่ยแหละค่ะที่แบบเขาจัดสัดส่วนได้ดูดี แล้วก็ใส่โลโก้ตัวเองไว้ในทุกรูปของสินค้านะคะรูปแรกของสินค้า คือแค่รู้สึกว่าเออเขาก็ขยันทำดีนะคะ คือสินค้าอาจจะแบบไม่เยอะมากหรือแบบค่อยๆทำไป ดึงสินค้ามาทีนึงเอารูปสินค้าไปใส่โลโก้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับคนขยันเนาะทำออกมาแล้วมันก็ดูดีเห็นปะแล้วก็ร้านนี้อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีนี่ค่ะ Messenger อยู่ตรงนี้สำหรับติดต่อเจ้าของร้านได้เลย ลูกค้ามีคำถามมีอะไรสงสัยก็คลิกตรงนี้แล้วก็ติดต่อกับเจ้าของร้านได้เลยนะคะ มันก็สะดวกสบายกับลูกค้าดีค่ะ ร้านต่อไปนะคะทับทิมก็เอามาให้ดูเป็นไอเดียคนที่อยากขายสินค้าตามเทศกาลนะคะ โดยเฉพาะคริสต์มาสปลายปีนี้เนาะพิมก็เลยหยิบเอาร้านนี้มาให้ดูนะคะ ชื่อร้านว่า Next Christmas Day นะคะ อ่ะเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดเลยเนาะ ก็ลองคิดดูว่าถ้าเราอยากจะขายของเกี่ยวกับคริสต์มาสหรือเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราสามารถเอาอะไรมาขายได้บ้างนะคะ อย่างร้านนี้เอามาดูหน้าโฮมเพจก่อน โฮมเพจก็น่ารักนะดูทุกอย่างตกแต่งเป็นคริสต์มาสเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นอีโมจิ อีโมติคอนเกี่ยวกับคริสต์มาส รูปภาพตรงนี้ก็คริสต์มาสเห็นปะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นชื่อคอลเลกชันเฉยๆ แต่รูปภาพก็ดูดี รูปภาพแบบ เอ่อไม่ค่อยแตกนะคะ รูปมีความละเอียดสูง อย่างเงี้ยเขาก็จะมีเอารูปอันนี้มาแปะลงไป แล้วก็ our premium collection เงี้ย รูปหน้าปกของคอลเลกชันก็ดูดีเห็นปะ แล้วก็มีเนี่ย รูปอะไรไม่รู้ว่าแปะเต็มร้านไปหมด อ่ะ ก็มีข้อความเล็กๆนะคะ สินค้าที่ขาย dropship แน่นอนดู เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดค่ะ เป็น home decor Christmas tree อะไรอย่างนี้ เป็นของแต่งบ้านเนาะ แล้วก็จะมีรูปที่เกี่ยวกับคริสต์มาสอีกละ ด้านล่างก็จะน่าจะเป็นสินค้าอื่นๆ Christmas toy นะคะ เป็นของเล่นเห็นไหม มี gadget ต่างๆ เห็นปะ ก็คือเนี่ยจะขายสินค้าเกี่ยวกับคริสต์มาสไม่จำเป็นต้องมีแค่เสื้อผ้า หรือไม่จำเป็นต้องมีแค่ของแต่งบ้านต้นคริสต์มาส มีอย่างนี้ก็มี gadget ที่มันเป็นแบบเนี่ย จะทำคุกกี้ จะทำอะไรเห็นไหม เป็น ไอ้ไม้พายเนี่ยทำให้คุกกี้เราดูมีมีอะไร มีเป็นลายนู่นนี่นั่น มีที่เห็นไหมเราพิมพ์คุกกี้อะไรเงี้ย ดู แม้แต่อันเนี้ยเป็นโปรเจคเตอร์ เอาไว้ฉายแบบเกี่ยวกับคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ เห็นป่ะมันแบบมีอะไรหลายๆอย่างให้ขายเนาะ ลงมาข้างล่างก็จะมี what our customer say นะคะ ก็เกี่ยวกับว่า testimonial ต่างๆ ว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีข้างล่าง เห็นไหมแค่หน้าโฮมเพจก็ดูดีแล้วเห็นปะเดี๋ยวไปดูสินค้ากันนิดนึง เอาอะไรดี อันนี้เป็นหน้าสินค้านะคะ ก็เป็นตุ๊กตาเนาะ รูปภาพก็จะ มีประมาณนี้ โอเค description ทำแล้วดูดีนะคะ มีแบบดูมีอะไรอะ่ะ แล้วก็จะมีตัว add to cart อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้อง คืออ่านเลื่อนลงมาถึงข้างล่าง ไม่จำเป็นต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนอีกทีเพื่อกด add to cart ก็เลื่อนลงมาแล้วก็คลิก add to cart ได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ description ทำดีนะคะ มาดูตรงเมนูด้านบนนิดนึงนะคะ ก็จะมี Home About Us แล้วก็ Next Christmas Day Contact Us Track Your Order เอฟ เอ คิว นะคะ Next Christmas Day นะคะ ก็จะเป็นเป็นพวก collection สินค้าต่างๆที่เขามีเนาะ มีสินค้าที่เป็นของเล่น Gadget Christmas Tree Clothes and Accessory Home Decor นะคะ อะลองมาดูในหมวดหมู่ของของเล่นนะคะ ก็จะเห็นว่าอ่ะตรงนี้เป็นต้นคริสต์มาสถูกไหม ตรงนี้เป็นตุ๊กตาซานตาคลอส ซึ่งเกี่ยวละ แต่อีเนี่ย ไม่น่าเกี่ยวนะสองอันเนี้ยเป็นยูนิคอร์นใช่ไหม walking unicorn ก็คืออ่าน่าจะกดกดตรงนี้แล้วเดินได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นหมอนที่มีไฟอยู่ด้านในนะคะ Pillow Christmas Toy จริงๆแล้วแบบอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคริสต์มาสเลย แต่ว่ามันเอาไปประดับต้นคริสต์มาสได้ถูกป่ะ เป็นแบบดาวแล้วมีไฟอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นของเล่นสำหรับเด็กได้เผื่อผู้ปกครองมาซื้ออย่างอื่น แล้วก็เห็นอันนี้อยากให้ลูกอะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาขายด้วยได้นะคะ เนี่ยอย่างที่พิมพ์บอกก็คือว่าสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านขายของสินค้าเกี่ยวกับเทศกาลนะต้องคิดให้แบบค่อนข้างจะ create นิดนึงว่าเทศกาลอันเนี้ยเราจะขายให้ใคร มีใครที่ชอบเทศกาลนี้ได้บ้าง เพราะว่าชาวต่างชาติถ้าเป็นเทศกาลทีหนึ่งอ่ะคือวันจับจ่ายใช้สอยของเขาเลยนะ เขาจะลงทุนตกแต่งมากอย่างคริสต์มาสเนี่ยสำคัญมาก อาจจะมีแบบเสื้อผ้านอกจากเสื้อผ้าเราต้องตกแต่งบ้านตกแต่งคริสต์มาสต้นคริสต์มาสด้วยอะไรเงี้ย และจะต้องมีของของของขวัญให้กับญาติพี่น้องลูกหลานด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองคิดคิดดูอย่างอันเนี้ยคริสต์มาสถูกไหม ขายของเกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วอาจจะแบบของที่ เอามาประยุกต์ adapt ได้ให้มันดูความเป็นสร้างสรรค์ขึ้นมานิดนึงนะคะ เทศกาลปลายปีเยอะมากเนาะใครอยากจะขายพิมพ์ก็แนะนำนะคะ มาดูร้านที่สามนะคะ เป็นร้าน Dog Party นะคะ in celebration of our dog ก็เอามายกตัวอย่างสำหรับคนที่อยากจะขายของเกี่ยวกับน้องหมาเนาะหรือเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะะมาดูร้านนี้ก่อนเป็นร้านที่เกี่ยวกับหมาเนาะดูชื่อร้านก็รู้เลยนะคะ Dog Party ก็เป็นเกี่ยวกับหมาแน่นอน ดูโลโก้ก็น้องหมานะคะ อ่าเลื่อนลงมาสินค้า Feature Product เขาอันแรกเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับหนังสือ อันนี้น่าจะแบบเป็น physical ที่แบบว่า เขาน่าจะมีของเขาเองอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ก็จะมีสินค้าอย่างอื่นด้วยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่น่าจะออกแบบเองหรืออาจจะรับมาหรืออะไรอย่างนี้ มีแมส ช่วงนี้แมสกำลังเป็นที่ต้องการถูกปะ แต่เราขายของเกี่ยวกับหมา ก็เลยเอาแมสมาสกรีนรูปหมาเห็นไหม ความคิดดีไหม อ่ะเลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็น Welcome to the party แล้ว blah blah แล้วก็มี blog post นะคะ คือทำอะไรที่เกี่ยวกับหมา แล้วก็ทำให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง ก็มี blog post เข้าไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับ อาหาร ความสะอาด การดูแลผิว อะไรอย่างนี้ ingredient ส่วนผสมของอาหารที่น้องหมาต้องการ อะไรแบบนี้ค่ะ อ่า ด้านล่างก็เฉยๆ เห็นปะ เดี๋ยวมาดูข้างบนนิดนึง มีอะไรขายบ้างร้านที่เกี่ยวกับหมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีของที่เกี่ยวกับหมานะคะ ของที่เกี่ยวกับบ้าน ป้าตกแต่งบ้าน มีจิวเวลรี่นะคะ เสื้อผ้า apparel เนี่ย เป็นของคนรักหมานะคะ เป็นของผู้หญิงกับของผู้ชาย คือไม่ได้ขายเสื้อผ้าหมา แต่ขายให้กับคนรักหมาหรือเจ้าของหมานั่นเองนะคะ อ่ะไปดูหน่อย พอเรามา collection dog stuff เนี่ย ก็คือจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับหมาเห็นไหม ถ้วยข้าวหมา หนังสือหมา อ่า เสื้อผ้าก็มีเบาะรองนั่ง ของโล่งของเล่นอะไรอย่างนี้มีนะคะ ทีเนี้ยหลายคนน่ะจะมาติดแค่ตรงนี้แหละว่าเราจะขายของเกี่ยวกับหมา เอ๊ะ หมาต้องการอะไรบ้าง จะนึกถึงแต่หมา หมาต้องการอะไรบ้าง เสื้อผ้าเบาะรองนั่งปลอกคอของเล่นอะไรอย่างนี้ แต่ไม่นึกถึงคนที่ซื้อ คนที่ซื้อก็คือเจ้าของหมาถูกไหม คือเขาอะอยากจะซื้อของให้หมา แต่เขาก็ควรจะซื้อของให้ตัวเองได้ด้วย อ่ะ มาดูเสื้อผ้านะคะ อย่างคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันของผู้หญิงเนาะ แมสอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหมาเนี่ยก็น่าสนใจเห็นปะ พอมาดูเสื้อเห็นไหม ก็เสื้อเกี่ยวกับหมาทั้งนั้นเลย Mother Dogs Mother of Dogs อะไรเงี้ย เป็นหมาอะไรเงี้ย คือคนรักหมาไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ของให้หมา ซื้อให้ตัวเองก็ได้ถูกปะ ทีนี้มาดูจิวเวลรี่นะคะ ถ้าถามเฉยๆว่าถ้าเราจะขายจิวเวลรี่จะขายอะไร จิวเวลรี่พวกเนี้ยหมาใช้ได้ไหม ก็ไม่ เป็นของคนรักหมาทั้งนั้นเห็นไหม แหวนรูป อุ้งเท้าหมา เห็นปะ เนี่ย เป็นสำหรับคนทั้งนั้นนะคะ อ่ะ ไปดู Gift for Dog Lovers นะคะ อันเนี้ยสำหรับคนรักหมาเลย เห็นไหม นอกจากจิวเวลรี่แล้วนะคะ กระเป๋ายังขายได้ เสื้อใช่ไหม แก้วน้ำก็ยังขายได้นะคะ เอฟขอคลิกเข้าไปดูหน่อย คือเราอ่ะไม่จำเป็นต้องไปติดอยู่ที่ว่าจะขายอะไรให้หมา หมาต้องการอะไรบ้างนะคะ ลองคิดให้มันค่อนข้างจะ create นิดนึงเนาะว่าเราว่าใครสามารถเป็นลูกค้าเราได้นะคะ อ่ะมีหมาแล้วนะคะ เรามาดูร้านที่สี่เป็นร้านของแมวกันบ้างค่ะ ร้านนี้พิมชอบมากบอกเลยว่าถ้าเป็นทาสแมวนะพิมซื้อร้านนี้แน่นอนนะคะ อ่ะมาดูกันแมววิงตันนะคะ ก็คือโลโก้น่ารักมากเห็นไหมเป็นรูปแมว โลโก้แบบนี้จ้างออกแบบได้นะคะทุกคน ด้านบนก็เป็นรูปแมวเห็นไหมแมว อย่าถามว่าทำไงให้มีอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันเป็นธีมของเขาเนาะ เป็นธีมแบบอาจจะธีมเสียเงิน แล้วก็เขาน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับการเขียนโค้ดด้วยนะคะ ที่จะเอารูปภาพไปแทรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เลื่อนลงมาให้ดูร้านก่อนนะคะ อ่า header เขาเห็นไหม ทำง่ายๆเลย พื้นหลังเป็นแค่สีน้ำเงินอย่างเงี้ย แล้วก็เอารูปมาแปะเห็นปะ รูปพื้นหลังขาวมาแปะ แปะ แปะ เป็นรูปสินค้าเราไว้แหละ แล้วก็ Father Days ช่วงนี้เป็นช่วงวันพ่อนะคะ ลดราคา อันเนี้ย print your pet อันนี้เป็น personalize เนาะ ก็เอาทั้ง dropship ทั้ง personalize ทั้ง print on demand อะมารวมกันนะคะ dropship กับ print on demand เห็นไหม น่ารัก ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพรูปใหญ่ๆเลยเห็นปะ All cat trees ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเอารูปภาพสินค้ามาแปะ เห็นไหม อ่า นี่ก็เป็นปกคอลเลกชันเห็นปะ ก็ทำรูปเอารูปธรรมดาธรรมดาเนี่ยมาแปะบนพื้นหลังแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยทำเองด้วยนะ ช็อปเมียว อ่า นี่ Shop This Look ก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะ เหมือนกับเป็น Instagram แล้วก็คลิกว่าเป็นสินค้าตัวไหนอะไรเงี้ย อ่ะ นี่ก็เป็นสินค้าก็เกี่ยวกับแมว เอ่อ มีหลายแบบเนาะ เห็นปะ และที่ทีมชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือด้านล่างตรงนี้เขาจะมีโซเชียลมีเดียให้เรากดไปติดตามอยู่นะคะ อันแรก Facebook แล้วเขาก็เขียนว่า your cat doesn't have to know we are friends แมวของคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าเราเป็นเพื่อนกันบน Facebook อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Twitter on our page we don't tweet we purr อะไรเงี้ย เป็นคำคมเกี่ยวกับแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Instagram we promise to never post a selfie just kitten ก็คือจะไม่โพสต์รูปเซลฟี่หรอกนะ จะโพสต์แต่รูปแมวอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ news อารมณ์เหมือน blog post อะค่ะ ก็จะเป็น ห้าสิบ names for cat ก็คือแบบว่าตั้งไอเดียชื่อแมว ห้าสิบ ชื่ออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม แบบจะจะเขียนบล็อกอะเขียนอะไรก็ได้ค่ะ ตรงนี้เขาก็เนี่ยเป็นรูปแมวขึ้นมานะคะ ค่อนข้างจะคุมโทนเนาะ ก็ต้องบอกว่าเขามีความรู้ในการทำเอ่อเว็บไซต์นะคะ เขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะคะ อย่าถามที่ว่าทำยังไงที่มันไม่เป็นเหมือนกัน อาจจะต้องจ้างคนมาทำให้นะ ถ้าใครอยากจะทำนะคะอ่ะทีนี้มาดูตรงเมนูบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมี for human เห็นไหมอีกหนึ่งร้านที่เขาขายสินค้าเกี่ยวกับแมว แต่ไม่ได้ขายให้เฉพาะแมว จะขายให้ทาสแมวด้วยเห็นปะ for human นะคะ มีอะไรบ้าง เสื้อผ้า accessory ต่างๆ มีแหวน home decor กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย หนังสือ headband phone accessory sticker เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับแมวโดยเฉพาะ Eat Play Sleep Furniture นะคะ อันนี้ก็จะเป็น collection Father Day's Gift Print Your Pet ก็คือพวก พี โอ ดี ต่างๆนะคะ อืม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า for human มีอะไรบ้างเนาะ เปิดมานะคะ ก็จะเจอแมวทำท่าแบบเนี้ย <laughs> นี่ก็คือตัดต่อธรรมดาเลยนะ แล้วก็มี trending ติดไว้ เออ ก็มีพวกจิวเวลรี่ใช่ไหม earring มีกระเป๋า มีหมอน นี่สำหรับ อ่า มี blanket ด้วยนะผ้าห่ม take more naps น่ารัก มีถุงเท้าแมวอะไรเงี้ย แล้วก็มีข้อความเกี่ยวกับร้านนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วย ขอดูหน่อย อ่า description ก็ทำดีนะ เห็นปะ เขียนข้อความบรรยายเกี่ยวกับผ้าห่มอันนี้นะคะ แล้วก็มีรายละเอียดให้ด้วยว่าผ้าห่มคุณภาพเป็นยังไง อันนี้เป็น print on demand นะคะ อ่า มาดูสินค้าเกี่ยวกับแมวกันบ้างว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ เห็นปะรูปแมว น่ารักไหม เห็นไหมมีถุงมือ มีของเล่น อะไรอย่างนี้ ด้านล่างก็จะเป็นข้อความต่างๆ ทีนี้นะคะพิมอยากให้ดู about นิดนึง ของร้านนี้ถ้าพิมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะทำเป็นแบบบริษัทหรือว่ามีหลายคนช่วยกันทำนะคะ เขาทำออกมาได้ดีมาก ก็คือเขาเขียน about us ก็ดีนะ แต่ด้านล่างอ่ะเหมือนเป็นแมวที่เขาเลี้ยงเองอะค่ะ แล้วก็จะมีอ่ะองค์กรแบบ Rescue Organization นะคะ องค์กรที่แบบดูแลแมวอะค่ะ ทั้งหลายทั้งแหล่เอามาแปะไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นแมวเขาเองที่พิมบอกคือแมวตัวนี้ชื่อมิวตันถูกป่ะ แล้วก็เป็น Office Manager ก็ใส่ไปว่ามิวตันชอบอะไรทำงานอะไรทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้บ้าง มูชิเป็น เอช อาร์ อะไรเงี้ย Rafael เป็น Customer Support อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม มีตำแหน่งให้แมวแต่ละตัวอะไรเงี้ย น่ารักเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนาะคิดให้แตกนะคะว่าเราขายอะไรบ้าง ขายให้แมว ขายให้คนรักแมว แล้วก็เราสามารถทำเว็บไซต์ของเราให้น่าสนใจยังไงได้บ้าง มี blog post ไหม มีใส่รูปภาพโน่นนี่นั่นให้ดูแบบน่ารักน่ารักไหมนะคะ เห็นไหมว่าร้านเนี้ยค่อนข้างที่จะดูค่อนข้างออกจะไปทางน่ารักนะคะ แต่ก็ยังเป็นแบรนด์ของเขา คือไม่ได้แบบหลุดโลกไปเลยอะ เป็นแบรนด์ที่แบบดูเป็นทางการด้วยนะคะ ร้านต่อไปนะคะ เป็นร้านที่ห้า เดี๋ยวร้านนี้พิมให้ดูก่อนว่าคิดว่ามันเป็นร้าน dropship ไหมนะคะอ่ะดูจากอ่านี่เห็นไหมโลโก้ก็สวยนะ อ่านว่าเปาโลเดลูชีหรือเปล่า น่าจะใช่ มีรูปภาพผู้หญิง ขายแฟชั่นแน่นอนจ้ะมีเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ Trending now เห็นไหมอ่าดู Men Fashion Accessory Women Fashion เห็นปะดูดีไหม New Release นะคะ ดูเป็นแบรนด์ของเขาไหมดูเป็นแบรนด์เปาโลเดลูชีของเขาไหมอ่า What is Delucci for you นะคะ ก็มีความหมายของเขาไป ดูมีนางแบบในแบบของเขาเองเห็นปะ Gentleman Wardrobe นะคะ เสื้อผ้าผู้ชาย แล้วก็มี Instagram ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นรูปภาพที่เขาโพสต์ใน Instagram นะคะ ดูดีไหม ดูเป็นแบรนด์ของเขาเองเหมือนเขาผลิตเสื้อผ้าเองไหมนะคะ มี about us อะไรอย่างนี้ ข้างล่างก็ปกตินะคะ ไม่มีอะไร ทีนี้เนี่ยที่จะบอกว่าร้านนี้เป็น dropship นะคะ ให้ดูสินค้า ถ้าใครที่ขายเสื้อผ้าผู้หญิงอ่ะ จะรู้จักเลยว่าเสื้อผ้าเนี่ยสามตัวเนี้ยเป็นสินค้าใน AliExpress ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่า เนี่ย เป็นเมนูก็ดูดีไหม เขาทำร้านออกมาดูดีมากพิมชอบมาก ในส่วนของ Women Collection นะคะ ก็แบ่งออกเป็น Jacket and Coat เป็น Top นะคะ เป็น Bottom ก็เป็นแบบว่าเสื้อกางเกงรองเท้า เป็น Dress เป็น Accessory นะคะ เอาอะไรก่อนดีอะเอาแจ็คเก็ตแล้วกัน View Product ในส่วนของ Jacket and Coat นะคะ นี่ สินค้าจากจีนเลยแหละเธอ ดูดีไหมล่ะ เขาทำเว็บของเขาให้ดูดีมาก สินค้าพวกเนี้ยอัพราคาได้ขึ้นไปได้เยอะมากเลยนะ อ่ะ เอาตัวไหนเอาตัวนี้แล้วกันอ่ะ อ่ะ Woman Winter Jacket นะคะ รูปภาพก็จะมีแค่แบบสามสี แค่นั้นเลย แล้วก็ description ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมาก มีไซส์อะไรเรียบร้อย ก็ยังมีแค่นี้เอง แต่ดูดีถูกไหมเอามาดู collection accessories นะคะ ก็จะมีแหวนนาฬิกากระเป๋ากำไลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สวยนะ ขอเข้าไปดู อุ้ยสวยเนาะ Gothic Heart Ring นะคะ ก็ description ก็ง่ายๆ เห็นไหม เขาก็จะแบบ made with premium metal alloy มีไซส์นะคะ ก็เท่านี้เลยไม่มีอะไร
ทั้งหมดนี้ก็เป็น ห้า ร้านที่พิมพ์ยกมาเป็นตัวอย่างเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ร้านเขาดูดีเนาะ บางร้านเนี่ยดูไม่เหมือน dropship เลยใช่ไหมคะ บางร้านก็เอา dropship ทั่วๆไป dropship สินค้าจากจีนมาผสมกับ พี โอ ดี ถูกไหม ก็อย่างที่พิมบอกไปนะคะว่า เอ่อ ถ้าพิมไม่ทราบว่ายอดขายเขาเป็นยังไง หรือเขาใช้ เอ่อ ช่องทางไหนในการโปรโมทร้านนะคะ แต่หน้าร้านเขาออกมาดูดีเท่านั้นเองที่พิมหยิบยกมาให้ดู ซึ่งทุกคนสามารถทำตามได้ค่ะ คือเอาไปเป็นไอเดียต่อยอดได้นะคะว่าโลโก้ควรจะเป็นยังไง รูป header ควรจะเป็นยังไง คำหรือข้อความต่างๆที่เขาใช้ประกอบอะควรจะเป็นแนวไหนนะคะ ไม่ใช่มีแค่ Shop Now ไม่ใช่มีแค่ Buy Now อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งพวกเมนูด้านบนนะคะ คือไม่จำเป็นต้องมี Home ไม่จำเป็นต้องมีแบบ Contact us About us ก็ได้ หรือแบบมันคือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะออกแบบมายังไง นึกออกปะ คือไม่จำเป็นต้องแบบเป็น standard ทั่วไปเหมือนกับที่เทียบพิมพ์สอนก็ได้นะคะ ใช้ความ create ของตัวเองนั่นเองนะคะ ในส่วนของสินค้าก็เช่นกันค่ะ คิดให้แตกว่าเราจะขายให้ใคร แล้ว แล้วลูกค้ากลุ่มนั้นน่ะ นอกจากสินค้าตัวเนี้ยเขายังต้องการอะไรอีกนะคะ ก็นั่นแหละ คือเราก็จะได้สินค้าออกมาหลากหลายมากขึ้น แต่มันก็ยังในอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับที่แบบเราขายมาก่อนหน้านี้ มันก็จะทำให้ร้านเราก็ยังไปในทิศทางเดียวกันอยู่ โอเคไหม และในส่วนของเรื่องธีมที่บอกไปต้นวิดีโอนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือถ้างบประมาณยังไม่เยอะมากก็ใช้ธีมฟรีไปก่อนก็ได้ แค่เราหยิบยกเอารูปภาพสวยๆ มันก็จะทำให้ร้านเราดูดีขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ